สวัสดีครับ อันนี้เราก็มาอัปเดต รถสัปเหร่อวันต่อวันครับ FC ขอมาเยอะ FC สัปเหร่อขอมาเยอะครับ FC อู่ช่างโก้มีแล้วครับพี่น้องนี่เนาะ ฝากติดตามผลงานนะครับ จากเมื่อวานครับยังไม่ได้มีอุ้มครับวันนี้มีอุ้มนะครับ ช่างแปะกับช่างชนจัดอุ้มแล้ววันนี้ขึ้นตูดเสร็จแล้ว ช่างต้องจัดลูกเขียวครับ ลูกเขียวพิเศษ ครับพรุ่งนี้มารับได้ครับ68งานด่วน ช่างแปะกำลังขึ้น อุ้มอันนี้กำลังขึ้นตูดครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มฝนก็ตก ยังไม่เลิกช่างแปะบอกว่า ตูดไม่เสร็จไม่เลิกครับวันนี้ ชนกำลังไหลใส่ตูดแหลมครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ถอดเสร็จแล้วครับตม พรุ่งนี้ใส่ตูดนายต่างตมถอยาวเลยครับ ช่างชนเล่งใหญ่เลย ช่างเก็บของแล้ว วันนี้มีแต่วัยรุ่นครับ วัยรุ่นอ้อ ปาก โสดครับโสดหลายคนอยู่ <laughs> หาเมียให้ลูกน้องครับช่างติ๊กกำลัง <laughs> ทำต่อแทงขางรถซักครับ หายังว่าหาถูกวิธีทางไงใช่ไหมช่างติ๊ก <laughs> ไม่ได้ครับช่างติ๊กบอกว่าต้องตัดอุ้มอย่างเดียว ปิดฝาไม่ปิดอุ้มไม่ปิดฝาลงไม่ติดท่อครับ แทงขางครับ พัฒนา ดูรถสัปเหร่อต่อครับ ตูดได้แล้วครับช่างชนกำลังจะปิดฝาบน ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็ ไม่ได้อยากว่าเห็นลงทุกวันอะไรทุกวันก็ไม่ได้อยากโชว์อะไรครับก็ ผมก็อยากอัปเดตงานผมก็ไม่ได้ว่าอยาก ชิงดีชิงเด่นอะไรก็ใครดอกผม ไม่ได้อยากมีงานเยอะจนหล่นจนทำไม่ทันเอาแค่ว่ามีงานทำทุกวันแล้วมันส่งงานไปผลงาน งานออกมาแล้วมันใช้ได้มันไม่ผิดพลาดถึงผิดพลาดก็ผมยังไม่แก้ตัวครับผมพร้อมแก้ไขให้ทุกกันที่ทำออกไปจากผม ครับขอให้บอก ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนก็โทรมาคุยกันครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ทำของมันทำคนเดียวไม่ได้ ของมันทำหลายคน ครับบางทีมันอาจจะผิดพลาด แล้วมันเป็นงานที่ช่วงนี้มันเป็นงานเราเร่งเนาะ บางอย่าง ก็ฝากผลงานทั้งหมดเลยครับ ช่างแปะครับวันนี้ฟ้าอุ้ม ช่างทิ้นครับฟ้าอุ้ม ช่างกินทอดกระจายช่างแปะบอกว่าปิดตูดไม่ได้ไม่เลิกครับ แปะก็ช่างชน สองคนนี้ครับกระจัดการขึ้นตูดต่อครับ ผมทำไม่เป็นดอก ผมชิโมอย่างเดียว <laughs> ดูเขาทำอย่างเดียวครับ ให้ถามว่าช่างโกทำอะไรเป็นไหมวะ ช่างโกทำอะไรไม่เป็นดอกครับช่างโกดูอย่างเดียว อัตโทษซับครับพันหนึ่ง มาดูปากคูปตาครับอันนี้ ไปส่งไม่ได้สั่งกำลังไหลเก็บงานครับ อันนี้ส่งเดชอุดม น้ำท่วมเขาว่าน้ำท่วมไปไม่ได้ น้ำท่วมไปไม่ได้ครับ ช่างอาร์ตแค่ช่างที่กำลังประกอบ อันนี้แบบไหนนะ ขาฉักแบบไหนนี่ โชว์หน่อยโอ้ยแบบรถใหญ่ ทำรถเตี้ยบอันนี้ปากยันมาเสร็จแล้ว รอส่ง อันนี้มารับได้ครับพรุ่งนี้68เกี้ยวดัน พอครับเสร็จแล้ว3จุดรอติดครับ ฝนไม่หยุดสักทีนี่ฝนตกครับ อีก2 งานยาวมาติดท่อ คันข้างนอกเนี่ยครับ เปลี่ยนท่อยาวต่อหมอ ติดแทงคางอีก2-3 คันครับ ลูกดาวใครที่สั่งใหม่มารับได้เลยนะครับ ครบจบทุกเจ้าครับ อันนี้ของยันมาครับผมตรงนครพนมเสร็จแล้วครับ รอแค่หาวันเวลาไปครับ ลูกดาว เสร็จแล้ว อันนู้ของเจ็บจิ๊บของใครอีกลูกหนึ่งมารับได้นะครับวันนี้ผมจำไม่ได้แล้วสมองผม มาแล้ว ช่างติ๊กกำลังทำไมอีกด้วยนี่ ช่างติ๊กคู่ช่างฤทธิ์ครับ แทงคาง เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วครับช่างฤทธิ์ วันที่อะไรนะ ฮะ17ต้องทำงานถึงวันที่16ครับไปเรียนต่อครับ ทำงานเป็นแล้วกลับไปทีก็เสียดายครับอันนี้ เสาร์อาทิตย์ต้องมาทำงานนะ <laughs> ช่างฤทธิ์โสดครับ ช่างติ๊กและเจ้าเจ้าคน มีแต่วัยรุ่นครับอูนี่ วัยรุ่นทั้งนั้นโสดทุกคนครับ แปะก็ทำไมครับ ต้องดูเขานี่ คนนี้ ทีเด็ดครับ ทำอะไรเขาดูนี่ คิดๆเบียวๆเข้าแมวครับถ้าดัดไม่ได้เข้าแมวคนนี้ เสามันไปก่อนไหมนะ เข้าไหม เข้าอยู่เนี่ย แปะขึ้นตูดครับตูดก็อุ้ม ตูดแล้ว ช่างชนกำลังจัดการครับวันนี้ ชนกำลังอะไรคือ ส่วนมาเอาก่อนเชื่อมด้วยนะ เมื่อก่อนเชื่อมซ้ำมูแหนมแตก อ่ะก่อนเชื่อมล็อกไว้เลย คนถามมาเห็นนะช่างโก้ถ่ายตะคลิปครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok แล้วก็แชร์ภาพสดช่างโก้ไม่เคยทำอะไรนะครับ เหนื่อยแล้วก็ไปนอนครับผมอะ ตามสไตล์ ช่างต้องครับเลี้ยงลูกเกียว ไม่ได้โฆษณาขายเยอะครับลูกเกียวเอาแค่ทำไว้ครับวันละลูกสองลูก อันนี้ก็ช่างต้องก็ทำลูกที่สองครับอันนี้ ทำไม่เรื่อยวันเองทำเองมาทุกอย่าง อันนี้ของไทยเสียงอีกลูกหนึ่งก็เหลือขึ้นของรถใหญ่อีกลูกหนึ่ง70อีกลูกหนึ่ง ยังไม่นับอีกจักลูกว่านี่ที่ว่าสองคิวจะเอารถเขามาครับผมกับบางคันผมก็จะนัดก้าวว่ารถใหญ่นี่ออกให้เกี่ยวล้อกันครับ ไปเปลี่ยนหน้างานให้เลย ทำเกี่ยวทำคอขอเวลาคืนเดียวครับเสร็จ รับปากเลยไปทำแน่นอน ตอนนี้ยังติดอยู่ติดคิวอยู่สี่ห้ากันกับข้างนอกโคตา ให้เกี่ยวเขาล้อกันครับ ประมาณสิ้นเดือนตุลาผมจะไปจัดการให้ ฝนกับโต๊ะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอถ่ายแค่นี้นะครับ จบการขี้โมชิบไว้ของผมแค่นี้แหละครับ ฝากติดตามรถสัปเหร่อด้วยครับ สวัสดีครับผม